กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนาลีวิไลศักดิ์ค่ะ ชื่อทางธรรมกล้าสุศีลกล้าจน อายุ สามสิบสาม ปีอยู่ที่สปป.ลาวค่ะ เป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตรเจ็ดปี อ่า ปีนี้ก็อยู่ชั้นปีที่สองค่ะ เป็นเตรียมจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสองค่ะ อ่า หนูก็จะขอโอกาสมาส่งการบ้าน คือเมื่อวานก็ เอ่อ ช่วง ช่วงเรียนทำสายด่วนนะคะ ก็ได้ตั้งศีลสองข้อค่ะ เรื่องการ เอ่อ จะจับกิเลสตัวชอบเพ่งโทษผู้อื่น แล้วก็อีกข้อนึงก็เรื่องอาหารค่ะ แล้วพอ พอเอากิเลสไป เอ่อ เอาจิตตัวเองไปไว้ตรงนั้นค่ะ ไปจับตรงสองข้อนี้ค่ะ แล้วมันก็ได้มาจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาส่งหนึ่งเรื่องค่ะ เมื่อวานหนูส่งเรื่องอาหารแล้ว วันนี้จะส่งเรื่องเพ่งโทษเพื่อนนะคะ คือมันก็มี อ่า ญาติธรรมคนหนึ่งค่ะ ท่าน เอ่อ ท่านก็คบคุ้นกับนาดีค่ะ ท่านบอกว่าท่านมีเรื่อง ทุกข์มากค่ะ ท่านกอดทุกข์ตัวนี้มาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ เอ่อ มันก็เป็นทุกข์ที่แบบมันไม่สามารถเปิดเผยอ่ะ เออ แต่ แต่ถ้าจะเล่าได้ต้องเล่ากับคนที่เรา แบบ เอ่อ ไว้ใจที่สุดมันเปิดเผยไม่ได้อ่ะ เรื่องแบบนี้อ่ะค่ะ แล้วก็ เมื่อวานอ่ะ ท่านก็เอามาเล่าให้ ให้หนูฟังค่ะ พอฟังแล้วเออก็เห็นใจท่านนะ ท่านกอดทุกข์ตัวนี้มาตั้งหลายปีเลยค่ะ ก็ ก็มาอยู่กับแพทย์พิถีธรรมก็ตั้งหลายปีอะค่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถจะเอาออกได้อะ มันต้องกอดไว้อะค่ะ แล้วก็นึกถึงตนเองอะ เมื่อตอนที่ตนเองทุกข์อะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่เอาภาระมาซ้อนเรานะ เราไปต่อไม่ได้อะค่ะ ก็ ก็เห็นใจท่านนะคะ แล้วก็ ท่านก็บอกว่า เออ ท่านอะอยากเล่าเรื่องนี้ให้ อ่า ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งฟัง แต่ว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นอะ เอ่อ ญาติธรรมท่านนี้อะไม่เคยคุยกับท่านเป็นส่วนตัว แต่ก็อาจจะ เคยคุยกันบ้าง เจอกันบ้างใน ในกลุ่มอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่ท่าน ท่านนี้ อ่า นาดีก็ ก็ขอบคุณกับท่านมาบ้างค่ะ แล้วก็ท่านก็บอกว่า เออ คุยกันค่ะ ท่านอยากให้นาดีเป็นคนที่แบบเชื่อมต่อถึงท่านได้ไหมประมาณนี้ค่ะ ก็ตกลงกันค่ะ แล้วก็ ช่วงเช้านี้ก็ เออ ปกติห้องเรียนของหนูเขาก็จะเปิดตีสาม ตีสามกว่าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันปิดเทอมค่ะ ก็เราก็ปกติเราก็ตื่นตีสาม แต่ทีนี้เราคิดว่า เออ เราก็ตื่นเช้าเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ห้องเรียนของหนูไม่ ไม่เปิด แล้วก็ทำประโยชน์อย่างอื่น แล้วนาดีก็เลยทักไปหาผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งค่ะ ก็จะเชื่อมรอยให้ ให้พี่อีกท่านหนึ่งได้คุยกับท่านนะคะ แล้วพอคุยกันไปอ่ะ คือ จิตของนาดีอ่ะความจริงก็ตั้งใจนะว่าอยากช่วยพี่อ่ะเห็นใจพี่แต่ในขณะที่ฟังพี่อ่ะมันมันโง่ค่ะมันไปเพ่งโทษพี่อะค่ะว่าพี่ท่านนั้นอ่ะเวลาที่ผู้ใหญ่ถามอ่ะ คือตอบไม่ถูกบ้างหรือว่าไม่ตอบบ้างแล้วมันก็สงสัยค่ะว่าเอ๊ะตกลงว่าพี่อะตั้งใจฟังหรือเปล่าเราไม่ใช่คนพูดเราเป็นคนฟังเราตั้งเราตั้งใจฟังอย่างดีเลยนะทุกครั้งที่เราคุยกับลูกคุยกับผู้ใหญ่อะเราจิตเราอะตั้งใจฟังอย่างเดียวเราไม่ฟังไม่ยุ่งกับเรื่องอื่นเลยนะแต่ว่าเวลาที่ผู้ใหญ่พูดกับอ่า ญาติธรรมท่านนี้อ่ะท่านก็เหมือนจะเมาเมางงงงเหมือนจะไม่ไม่แน่ใจว่าท่านฟังหรือเปล่ามันโง่ค่ะมันไปเพ่งโทษที่ท่านนี้ค่ะแล้วเอ่อโดยที่เราเราตั้งศีลไว้แล้วพอเราเพ่งโทษตัวไหนอ่ะเราไปเป็นเองค่ะพอคุยกันจบ เสร็จทีนี้อ่าผู้ใหญ่ท่านนั้นอ่ะก็ก็คุยกับนาลีทักมาหานาลีก็ท่านท่านส่งข้อความมาประมาณว่าเออฐานของท่านลงอะไรไปมากๆเออยังไม่ได้ประมาณนี้ค่ะตอนนั้นน่ะนาลีก็เปิดอ่านข้อความแต่ว่ามันอ่านเสร็จมันไม่เข้าใจค่ะก็เลยก็เลยส่งข้อความกลับไปอีกว่าเออหนูไม่เข้าใจเลยค่ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ท่านก็เลยคุยประเด็นอื่นต่อไปค่ะ แล้วเมื่อกี้อ่ะ ก็ก็ไปโรงเรียนค่ะไปนั่งสำนึกว่าเราอ่ะเพ่งโทษที่ท่านนั้นนะคะ เราอ่ะโง่มากแล้วก็ไปไปตั้งจิตอ่ะไปสำนึกผิด เอ่อคนเดียวอยู่ในโรงเรียนก็นึกไปถึงน้องปุ้ยด้วยค่ะว่าตอนน้องปุ้ยอ่ะคุยกับอ่าผู้ใหญ่ท่านนั้นอ่ะน้องปุ้ยก็เมาเมางงงงเหมือนกันเราก็เพ่งโทษน้องปุ้ยมาเยอะเหมือนกันก็นึกผิดค่ะพร้อมๆกันนั่นแหละทั้งของน้องปุ้ยด้วยทั้งของพี่ท่านนั้นด้วย แล้วพอสำนึกผิดไปแล้วก็ทีนี้เออเราก็ใจเราก็โล่งแล้วเนาะก็เราเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเพ่งโทษแต่ว่าจิตความโง่ของเราอ่ะมันแวบไปเพ่งโทษท่านนะคะ แล้วก็กลับมาอ่านข้อความอีกอีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้มันตีความหมายได้อะค่ะ <laughs> มันมันมันสำนึกผิดแล้วมันหายโง่ค่ะก็เลยตีความหมายได้ว่าเออผู้ใหญ่ท่านนั้นอ่ะท่านกำลังจะบอกว่าฐานของพี่ท่านนั้นอ่ะคือเราใส่ข้อมูลอะไรไปมากๆยังไม่ได้เพราะว่าเออเพิ่งมาคบคุ้นกัน ต้องค่อยๆใส่เข้าไปทีละนิดให้ท่านเรียนรู้ไปแต่อย่างของของหนูอะเราคบคุ้นมากันมาพอสมควรแต่ว่าเออเรารับได้อะเราคุยกันเราเรารู้จริตของกันและกันว่าจะใส่อะไรแต่ว่าของท่านน่ะเพิ่งมาเรียนรู้เพิ่งมาคุยกันครั้งแรกที่คุยเป็นส่วนตัวก็ต้องค่อยๆให้ท่านเรียนรู้ไปอะค่ะ เพิ่งมาตีความหมายออกก็ก็รู้ว่าเออเราโง่มากเลยไปเพ่งโทษท่านเสร็จเราก็ต้องไปเป็นเองอะค่ะคือมันมันไม่ได้ไกลเลยค่ะเพ่งโทษเสร็จก็เป็นแบบ ก็ก็เป็นแบบนี้มาตลอดนะคะเวลาที่ เอ่อหนูไปเพ่งโทษคนอื่นเรื่องอะไรอ่ะมันก็กลับมาเป็นเพ่งโทษคนอื่นเรื่องป่วยก็ป่วยมาแล้วค่ะแล้วเอ่อกิเลสตัวที่เพ่งโทษคนอื่นนี้มันหมดยากมากค่ะมันทุกวันนี้มันก็ยังเป็นค่ะก็เลยเอามาเปิดเผยอะค่ะการบ้านการบ้านของนาดีจบแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ฟังฟังนาลีเล่าเรื่องนี้นะคะ การเพ่งโทษเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ มันก็มีหลายระดับนะ บางทีก็เพ่งออกมาทั้งเพ่งปุ๊บแล้วออกมาทางปากเลยก็มีนะ เออบางทีมันก็เพ่งแล้วก็อยู่ในใจ หรือบางทีมันคิดแวบใช่ไหม แต่ว่าปัจจุบันน่ะนาลีก็จับจับได้ทันมากขึ้นถูกไหมคะ จับได้ทันมากขึ้น เอน่านึกถึงครั้งแรกๆที่เราเจอกันเลยนะคะ นาลีในซูมใช่ไหม เออตอนนั้นน่ะนาลีก็ยังงงงมึนๆนิดๆหน่อยๆตอนที่เรามาเล่าประวัติกันช่วงแรกๆเลยนะแต่ว่าด้วยด้วยวิบากดีอะใช่ไหมที่นาลีอะไม่ได้ทิ้งทางนี้เลยนะนาลีติด ติดตามอย่างเหนียวแน่นมากเลยอะจนให้นาลีอะเจริญขึ้นมาเป็นลำดับลำดับลำดับใช่ไหมย้อนกลับไปดูของพี่คนนั้นที่นาลีฟังปุ๊บแล้วเพ่งโทษอะตอนแรกของเราอะก็งงแงแงแงเหมือนเหมือนกันนะเออแต่ถามว่าถ้าถ้าตอนนั้นมีใครเขาเพ่งโทษมันก็มีได้ถูกไหมเอยังจะได้บางเรื่องที่นาลีเล่ามันก็มีพัฒนาการกันมาเป็นลำดับลำดับอะค่ะวันนี้พอเราอยู่ในฐานะที่เราอ่ะเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกัน นึกย้อนลงไปถึงวันนั้นตอนนี้เราขึ้นมาเป็นอีกสถานะหนึ่งแล้วอ่ะการที่เราจะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะการที่เราเห็นแล้วว่ามีกิเลสเพ่งโทษอ่ะมันดีนะคะมันจะทำให้เรามีจิตเมตตามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลาเลยค่ะเพราะว่าจิตที่ ถ้าเราเพ่งโทษเนี่ยเราจะไม่เมตตาเขาใช่ไหมเราจะรู้สึกอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่พอตอนนี้เราเห็นแล้วเราจับได้แล้วอ่ะมันเป็นการที่ทำให้เราอ่ะมีจิตเมตตามากขึ้นอนุโมทนากับนาลีด้วยนะคะเอเชื่อว่ามันจะมีสิ่งมาทดสอบแล้วมันก็จะเลื่อนฐานนาลีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เช่นกันค่ะ จริงๆเรารู้จักกันมาสองปีได้แล้วไหมนาลีเนาะ
ใช่ก็เริ่มเริ่มรู้จักกันต้นปีหกสี่อะค่ะก็ปีกว่า
อืม
เองหนูเพิ่งเข้ามาแพทย์พิธีธรรมเพิ่งเข้ามาเจอแพทย์พิธีธรรมจริงๆก็ก็ช่วงเดือนอ่าเดือนกุมภาปีหกสี่
อืมใช่ไหม <laughs> มาตั้งแต่น้องปุ้ยยังผมสั้นอยู่เลยอะตอนนี้ผูกแกะแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็อนุโมทนากับน้องนาลีนะคะ ที่นำการบ้านมาส่งวันนี้นะคะ เรื่องของการเพ่งโทษเนี่ย การที่เราต้องไปเป็นเองนั่นแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้เข้าใจคนอื่นนะคะ
ค่ะ
เออ การที่เราไปเป็นเองก็คือแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจคนอื่นค่ะ เราต้องไปเป็นเองแล้ว พอเราเป็นเองนี่เราจะรู้เลยว่า เออ คนอื่นนะเขาก็ไม่ได้อยากไม่เข้าใจนะ แต่มันเป็นฐานที่มันยังรับไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นช่วงของวิบากออกฤทธิ์ด้วยบางทีวิบากมันเข้าอะค่ะมันมันรับอะไรไม่ได้นะคะในช่วงนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่พอเราเราไปเพ่งโทษท่านอีกนะแทนที่จะเมตตาท่านนะว่าคือจริงๆท่านก็วิบากเข้ามันก็รับไม่ได้อยู่แล้วนะนะแต่เราไปเพ่งโทษนะคะเขาก็เลยให้เราเป็นเองค่ะนาลีก็เลยมาเป็นเองงงงวยเองก็เลยเพื่อที่จะนาลีจะได้เข้าใจนะคะเออมันก็เป็นสถานการณ์เนาะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะมันที่มันเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะมันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ดีก็คือนาลีก็ได้มาพิจารณาตนเองแล้วนาลีก็เข้าใจมากขึ้นนะคะเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เข้าใจผู้อื่นได้ค่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้าเรายังไม่เข้าใจตนเองเราก็จะไม่เข้าใจคนอื่นนะคะมันก็เลยเป็นสิ่งที่เขามาให้เราเรียนรู้นะคะเป็นองค์ประกอบมันเป็นรางวัลของนักบำเพ็ญค่ะค่ะก็อนุโมทนากับน้องนาลีนะคะค่ะที่จะ
ค่ะ
ก้าวไปสู่ การพัฒนาของฐานจิตของเราให้สูงยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะ
ค่ะคือเมื่อก่อนอ่ะหนูก็ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนตอนนี้ก็ยังเป็นค่ะคือบางครั้งวิบากเข้าอ่ะเราก็อ่านกิเลสก็ไม่ออกแล้วเอ่อครูสอนแล้วสอนอีกเราก็ยังไม่เข้าใจค่ะแต่ว่ามันก็ยังโง่มันก็ยังเพ่งโทษผู้อื่นไม่เลิกค่ะจิตแบบเนี้ยคือเราก็พยายามคุมนะแต่ว่ามันไม่อยู่มันแวบไปค่ะเดี๋ยวมันก็แวบไป แล้วความจริงอ่ะนาดีเองยังไม่มีความสามารถอะไรจะช่วยพี่ค่ะเพราะว่านาดียังช่วยเหลือตนเองไม่ได้ แต่ก็เอ่อก็จะหาช่องทางให้พี่ได้คลายทุกข์ประมาณนี้ค่ะเพราะเรายังยังช่วยอะไรไม่ได้ค่ะแต่ว่า คือความปรารถนาดีของเราเราก็ยังมีความชั่วอยู่ในนั้นนะคะ นี้ค่ะ
จริงๆมันก็ดีนะคะพี่ออนคือคือจิตที่เมตตาเนี่ยมันก็ทำให้เราอ่ะอยากจะช่วยถูกไหมคะก็พอเราได้ช่วยเนี่ยเราได้ช่วยแล้วแล้วเราก็ต้องวางนะพี่ออนนะวางด้วยก็คือท่านจะรับได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่ฐานของท่านถูกไหมคะครูรู้ที่มาช่วยเนี่ยก็ช่วยเท่าที่ท่านให้ได้เพราะว่าถ้าท่านให้เต็มที่อ่ะ เหมือนที่นาลีบอกอ่ะคนญาติธรรมท่านนั้นก็อาจจะรับได้ไม่เต็มที่เหมือนกันถูกไหมคะครูก็ประมาณไงคือเหตุการณ์นี้มันเกิดจากการประมาณนาลีก็ประมาณแล้วว่าถ้าให้ได้คุยกับครูเนี่ยอย่างน้อยท่านก็อาจจะได้คลายใจมันก็เป็นสิ่งที่ดีไงฮะจิตดีที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมอืมเหตุการณ์นี้คุ้มนะคะคุ้มคุ้มหมดเลยค่ะเพราะอย่างน้อยนาลีก็ เข้าใจน้องปุ้ยเลยค่ะว่าทำไมน้องปุ้ยพูดงงๆเป็นบางครั้งไม่ไปเพ่งโทษน้องปุ้ยแล้วก็ไม่ไปนั่นกับน้องด้วย
คือมันก็ยังปรุงไปต่อค่ะคือปกติอะเวลาที่นาดีคุยกับครูท่านเนี่ยนาดีก็จะอัดเป็นคลิปไปแล้วก็ไปฟังซ้ำๆเวลาที่เราไปฟังซ้ำอะเราได้หลายเหลี่ยมหลายมุมฟังรอบนี้ได้เหลี่ยมนี้ฟังรอบใหม่ได้เหลี่ยมใหม่แล้วตอนเช้าอ่ะนาดีก็อัดคลิปค่ะก็ก็แจ้งไปแล้วว่านาดีอัดคลิปแล้วก็กิเลสมันก็แอบคิดนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาต้องขอคลิปจากเราไปฟังอ่ะไม่ขอสักทีค่ะจนเที่ยงก็ไม่ขอ แต่เราก็ฟังเองค่ะเราได้ถ้าท่านจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อืมค่ะ ดีแล้วค่ะเหตุการณ์นี้ไม่ทุกข์ก็ดีแล้วค่ะเพราะการไม่ทุกข์เนี่ยก็แปลว่าเราเข้าใจตลอดเส้นทางของมันเข้าใจตามที่เราเข้าใจอะฐานที่เรามีอยู่จริงๆนั่นแหละค่ะดีใจกับนาลีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะเราจะไปยัดเยียดดีให้ใครไม่ได้นะคะมันถ้ามันไม่ใช่กุศลของท่านท่านก็รับไม่ได้อะค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะจะได้รับตาม ที่ กุศลอกุศลที่เขาสังเคราะห์กันแล้วนะคะว่าจะให้ประมาณไหนนะคะ ค่ะ